ครับก็สวัสดีครับผมช่างชิงจากร้าน เอ ดี แบตเตอรี่ทุ่งสงนะครับ วันนี้จะ พามาดูอาการแบตเตอรี่นะครับที่แบตเตอรี่ส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ลักษณะ ของอาการแบตเตอรี่ที่มันจะเสียแบบนี้นะครับ ก็อยู่ ขึ้นอ่ามันจะเป็นตามอายุการใช้งานของมันนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าลักษณะ การเสียของมันมันจะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะมีแบตเตอรี่แบบ น้ำนะครับ แบบ เอ็ม เอฟ แล้วก็แบบ อ่า เอส เอ็ม เอฟ นะครับ แบบน้ำกึ่งแห้งแล้วก็แบบแห้งนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นแบตเตอรี่แบบ น้ำนะครับ อันนี้แบบกึ่งแห้งนะครับ แบบแห้งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับยี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่าทุกยี่ห้อครับมีโอกาสเสียเหมือนกันนะครับ มีโอกาสเสีย ลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ที่เสียแบบนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบน้ำนะครับของ เอฟ บี นะครับ ก็มาวัดค่าเลยนะครับ ลักษณะอาการเสียของมันมันจะเสียแบบไหนนะครับ อันนี้ลักษณะภายนอกนะครับ แบตเตอรี่ ค่อนข้างบวมบวมนะครับบวม เป็นตามอายุการใช้งานของมันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ดูได้นะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ อันนี้ผมชาร์จอะไรดูแล้วนะครับเป็นแบตของลูกค้านะครับ ยังไม่มาเอานะครับ ให้ผม พอดีลูกค้าก็เติมน้ำกรดนะครับ เติมน้ำไม่ใช่นะครับลูกค้า เทน้ำกรดนะครับ เทน้ำกรดออกแล้วก็เอาน้ำร้อนมาลวกนะครับ แล้วก็ทำไม่ได้เอาผมให้ผมทำนะครับ ก็บอกก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้นะครับ เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับ มันก็เสื่อมเสียแล้วนะครับ ก็มาดูอาการนะครับ อ่าเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำนะครับ อันนี้ก็คีบแรงดันที่สิบ สอง จุด จุดสองโวลต์นะครับ เมื่อกี้นะครับ มาดูค่านะครับ อันนี้เป็นอาการเสียโดยส่วนใหญ่นะครับ ที่พบส่วนใหญ่นะครับ แบตเตอรี่แบบน้ำนะครับ แรงดันของมันนะครับจะยังคงเหลืออยู่นะครับ สิบ สิบเอ็ดกว่าโวลต์ สิบเอ็ดจุดเก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นแรงดันที่ยัง คงค่าอยู่นะครับ สิบ คือตั้งต้นคือ สิบสอง โวลต์นะครับ ค่า ซี ซี จะต่ำนะครับ อันนี้เป็นอาการเสียของมันนะครับ ต่อไปก็มาดูแบตเตอรี่แบบ กึ่งแห้งนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งนะครับ ฝามันจะเรียบแบบนี้นะครับ เราขันเติม เติมน้ำกลั่นได้นะครับ ก็มาดูนะครับ ลักษณะ ของ อาการเสียเป็นแรงดันนะครับ อันนี้ แบตเตอรี่นะครับ ไม่มีอาการบวมใดๆนะครับ ก็วัดค่ากันดูนะครับ นี่ครับ ค่าแรงดันที่ได้นะครับเป็นแรงดัน ที่ต่ำกว่าย่านสิบสองโวลต์นะครับเป็นสิบโวลต์นะครับ อาการเสียนะครับอาการเสียของแบตเตอรี่แบบ เอ็ม เอฟ นะครับ อ่าครับแรงดันนะครับแรงดันดูที่แรงดันนะครับแรงดันจะตกนะครับ แรงดันไม่อยู่ในย่านของสิบสองโวลต์ไม่ สิบอ่า สิบเอ็ดจุดเก้า อันนี้มันยืนอยู่ไม่ได้นะครับมันจะอยู่ที่สิบจุด สิบโวลต์นะครับ ต่อไปก็มาดู แบตเตอรี่แบบ แบบแห้งนะครับว่า อาการเสียมันจะเป็นแบบไหนนะครับถ้าดูเราดูที่แรงดันนะครับ อันนี้ก็ สิบจุดห้าสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับอาการเสีย อาการนี้พบบ่อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับจะพบในแบตเตอรี่แห้งแล้วก็ กึ่งแห้งนะครับ สิบจุดห้าหนึ่ง โวลต์นะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับแบตเตอรี่แบบน้ำนะครับจะเหลือแรงดันตั้งต้นอยู่ที่ประมาณสิบสองโวลต์ นี่มันเสื่อมแล้วนะครับแล้วก็แบบกึ่งแห้งแบบแห้งแรงดันจะเหลือประมาณสิบโวลต์นะครับ อ่านั่นก็เป็นเพราะว่านะครับ อ่าแบตเตอรี่นะครับอ่าทั้งแบบสามแบบนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่หกช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่องนะครับแต่ละช่องมันจะแบ่งห้องแยกกันต่างหากนะครับแล้วก็มันจะมีเป็นกั้นแต่ละห้องแยกแบบนี้นะครับ ซึ่งอ่าแต่ละห้องนะครับห้องที่หนึ่งห้องที่สองนะครับมันจะมีสะพานเชื่อมกันแบบนี้นะครับเชื่อมถึงกันนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่แบบน้ำครับ สะพานตรงนี้นะครับ มันจะใหญ่กว่าแล้วก็หนากว่านะครับทำให้ สะพานนี้นะครับมีความแข็งแรงนะครับแข็งแรงมากกว่าแบบกึ่งแห้งแล้วก็แบบแห้งนะครับ ทำให้นะครับแรงดันที่มัน ที่มันยังอยู่ยังเหลืออยู่นะครับทำให้แรงดันนะครับ เหลือคงที่อยู่ที่สิบสองโวลต์นะครับคือสะพานตรงนี้ จะไม่ขาดเลยนะครับคือแรงดันครบต่ออนุกรมนะครับ อ่าเป็นสิบสองโวลต์นะครับแต่เป็นแบตเตอรี่แบบ แห้งอ่าแบบกึ่งแห้งแล้วก็แบบแบบแห้งนะครับแต่ละช่องนะครับสะพานที่มันต่อถึงกันนะครับ สะพานสะพานตรงนี้ครับมันจะ มันจะเล็กเล็กกว่าแล้วก็ บางกว่านะครับทำให้ เวลาเราใช้งานนะครับเวลา มีการกระชากของการสตาร์ทรถนะครับทำให้ สะพานตรงนี้นะครับมีโอกาสร้อนและก็ขาดได้นะครับซึ่งลักษณะของ แบบนี้นะครับมีการขาดแล้วนะครับขาดไปหนึ่งช่องนะครับนี่ก็ขาดไปหนึ่งช่องนะครับแต่แบบนี้มันจะไม่ขาดนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากสาเหตุ เนื่องจาก การใช้งานที่ มีอุณหภูมิร้อนนะครับมีอุณหภูมิร้อนเกินไปนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่แบบนี้นะครับอย่างที่บอกครับมีการระเหย ของน้ำน้อยนะครับเพราะว่ามันออกแบบให้เป็นแบบนี้นะครับทำให้ ทำให้มีอุณหภูมิภายในสูงนะครับและก็เกิดแรงดันนะครับทำให้ สะพานที่ตรงนี้นะมีโอกาสชำรุดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุของมันนะครับที่ว่าพังพังบ่อยนะครับแล้วก็ อีกอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจอกันบ่อยนะครับ บางทีนะครับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับเวลาเราสมมติว่าเราเปิดเครื่องเสียงจะไหมเปิดเครื่องเสียง แบบมีเครื่องเสียงแบบหนักๆใหญ่ๆนะครับลำโพงดอกหลายนิ้วนะครับ เวลาเราเปิดนะครับมันจะมีการกระชาก ของกระแสแบบนี้เยอะนะครับแล้วก็การที่ สมมติว่าบางคนเปิดเพลงนะครับไม่ไม่ได้ ยังไงอ่ะไม่ได้สตาร์ทรถนะครับเปิดแบบปิดปิดเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ตรงนี้ไปเยอะนะครับทำให้กระแส กระแสที่ไหลผ่านสะพานตรงนี้นะครับมี มีความร้อนนะครับทำให้สะพานขาดได้นะครับและก็ เมื่อเวลาเรา อ่าปิดเพลงแล้วนะครับปิดเพลงแล้วเวลาเราไปสตาร์ทรถนะครับ พอถ้า พอสตาร์ทรถปั๊บนะครับอ่า เครื่องยนต์นะครับก็ทำการชาร์จนะครับทำการชาร์จไฟให้คืนให้กับแบตเตอรี่นะครับซึ่งการชาร์จ ครั้งแรกนะครับจะทำให้กระแสจำนวนมากนะครับไหล ลงเข้าไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ เป็นการทำให้สะพานตรงนี้ครับมีโอกาสชำรุดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า สะพานของมันนะครับ เล็กนะครับเล็ก เล็กและก็บางนะครับดังนั้นการใช้งานแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ อย่าควรปล่อยให้ แบตเตอรี่นะครับมีการหมดไฟเยอะนะมีการมี อย่ามีอย่าอย่าใช้โหลดเยอะนะครับ รักษา แรงดัน หรือว่าอย่าปล่อยไฟให้มันหมดมากนะครับเวลามันชาร์จกลับนะครับมันจะร้อนนะครับมันจะร้อนแล้วก็มีโอกาสทำให้ สะพานตรงนี้ครับชำรุดนะครับนี่ก็เป็น อาอาการเสียของมันนะครับก็ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับมันก็ ทนพอๆกับแบตเตอรี่แบบน้ำเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่แบบน้ำก็มีข้อเสียคืออย่า ปล่อยให้น้ำมันแห้งเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าน้ำแห้งนะครับสะพานตรงนี้นะครับอาจจะร้อน อาจจะขาดอาจจะเสียเร็วกว่าแบตเตอรี่พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นแบตเตอรี่ทุกแบบนะครับเราควรดูแลรักษาอยู่สม่ำเสมอครับอย่าปล่อยให้ไฟมันหมด ไปจากตัวแบตเตอรี่ มากนะครับอย่าให้มัน ลดต่ำถึงแปดโวลต์สิบโวลต์อย่าให้มันต่ำแบบนี้นะครับต้อง ชาร์จไฟสตาร์ท รถอยู่สม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ในการดูแลรักษาแบตเตอรี่นะครับ และก็การเลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ วันนี้ช่างชิงก็สวัสดีครับ